นี่ไงนี่ไงลืมปึ๊บ ปึ๊บโอ้ย <laughs> ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมหรือจะอยู่เกม Rally Fury นะครับชมหรือเกม รถดิบป่วนชวนลงคลองนะ <laughs> ชวนลงคลองนะชมนี่เกมแข่งรถนะครับที่เราไม่เล่นมาก็จะนานแล้วนิดนึงนะครับท่านผู้ชมครับ แต่ผมสงสัยมากท่านผู้ชมว่าผมกระจกเราทำไมสีเขียววะ <laughs> เราไปปรับตอนไหนเราไปแต่งรถตอนไหนวะเนี่ยผมยังไม่เคยทำอะไรมาเลยไม่ใช่หรอ ลืมทำวะไม่แน่ใจนะครับไม่รู้กัน ท่านผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยวเงินผมเพิ่มมาผมว่าผมซื้อรถคันใหม่เลยแล้วนะครับเดี๋ยวเราถอยรถคันใหม่เลยไหม ซื้อเลยกันเนาะ โอ้ใจไปชมรถคันนี้มาเทพวะจบเดี๋ยวเราไปลองขับก่อนเราซื้อกันนะครับท่านผู้ชมครับแต่เราไม่จะลองด่านแต่เราขอลองขับรถก่อนนะครับว่าเฟี้ยวไหม เมื่อกี้ไม่ใช่ไปลองแต่เรามือโดนเลยว่าลองเลยกันนะโอ้โหจะโดดดูฟังเสียงดูท่านผู้ชมได้ยินไหมนะ เดี๋ยว อย่าดอเอ้ย <laughs> ดิฟก็ยังเหมือนเดิมนะครับฝีมือผมยังเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวนี้ครับชม มาเดี๋ยววะ นี่ไง อุ้ยมันเท่ว่ะท่านผู้ชม อยากเก็บกันไว้แต่ไม่ไหวอยากซื้อ เดี๋ยวชมเราออกเลยกัน เพราะว่า ก่อนเราไปรถไปลองด่านไหมเดี๋ยวเราซื้อเลยกันชมผมจะไม่ไหวผู้ชม อย่าเราถอยรถคันใหม่นะครับเท่จัด ดูซิโอ้โหสวยงามสวยงามจริงๆ ผู้ชมวันนี้อาจจะเปิดมางงๆแล้วชมคือผมก็ค่อนข้างจะ เบลอร์นะครับ ก็อาจจะพูดไม่เรื่องบ้างชมหรือที่แข่งบ้างชมแต่วันนี้เราจะทำอะไรนะ แล้วท่านจะรู้ผมไหมนะ วันนี้พาท่านผู้ชมไปดูด่านนะครับ ครั้งก่อนเราไป ภูเขาอัพไลน์ไปแล้วใช่ไหมท่านผู้ชมเราไปดูหุบเขาทะเลทรายบ้านก่อนครับครั้งนี้นะครับ ก็จะเหมือนเดิมนะครับ โอเคท่านผู้ชม เราลองกันใหม่ด้วยนะครับมันจะแรงเร็วแรงขนาดไหนนะครับ มาแล้วโอ้โหดูชมดูสิ นี่คือทะเลทรายนะครับโอ้ย เดี๋ยวเบิ้ลเครื่องรอ นั่น <laughs> เสียงมึงใช่ไหมเนี่ย ว้าวแมปได้อยู่นะ ท่านผู้ชมไป เฮ้ยมันที่เก็บตอนเก็บไม่ได้นะครับมันมีให้แยกเหรอผมไปแยกไหนวะขวาร้ายซ้ายดี เราใส่ขวาทางซ้ายทางนี้แล้วกัน <laughs> อะไรกูเนี่ยท่านผู้ชม แมปสู่ความมุ่งมั่นไกลโพ้นผมโลภผมเป็ดมาเขาน่าจะไปทางนั้นก่อนเอ้ย ต้องได้ต้องไม่ได้โถไม่ได้ไม่ยอม <laughs> ต้องได้เก็บ ปิดทางไม่สนมันต้องได้ดิวะเอาเดี๋ยวลบเรื่องใหม่สักงั้นโถแต่งี้เราได้ด้วยกันนะครับ <laughs> อะไรกับผมวะเนี่ยผู้ชม โอ้โหได้เริ่มใหม่แล้วไง โอ้โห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  รถมันสะบัดอย่างนี้วะเนี่ย มันมีพวกกิ้งก่าอะไรเอ้ยคูณสองไม่ทันว่ะไม่เป็นไรแต่รถก็ค่อนข้างบังคับยากอยู่นั่นเนี่ยแต่ผมกากวะ <laughs> เดี๋ยวดิฟเกียรนะครับ ปึ๊บนี่ไงนี่สิ่งที่ทำให้เสียเวลาก็ดิฟเนี่ยแหละ ขอเส้นทางยากๆหน่อยดิเอายากๆหน่อยดิครับมันขับไปเราไปทางนี้โอเคให้ก็ไป ปึ๊บโอ้โหลืมปึ๊บ ปึ๊บโอ้ย <laughs> รีบๆเส้นทางนะครับชมครับโถได้เริ่มใหม่เลย โค้งนี่ต้องโดนโค้งนี่ต้องโดนแล้ว ปึ๊บโอ้โหไม่ได้ผู้ชมมันโค้งสั้นเกินเราต้องหาโค้งยาวนะครับค่อยดีได้แบบ เต็มสูตรหน่อย ปึ๊บ เกมขี่รถเล่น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 มันก็สนุกนะครับแต่ว่า ผมไม่ถนัดจริงๆผู้ชมผมขับรถไม่ค่อยเป็นผมลนยังไงไม่รู้อ่ะปึ๊บปึ๊บอย่างงี้ดีวะ ทางยากหรอไปไหนผู้ชมไปทางนี้แล้วกันเนาะ แรงแล้วปึ๊บไป โอ้ยมาเลยไม่ได้แล้ว ไม่ทันว่ะท่านผู้ชม <laughs> ติดเล่นไปหน่อยมันไม่ทันว่ะท่านผู้ชม นั่นเดี๋ยวเรามาดูด่านใหม่ดีกว่าผู้ชมมีด่านให้เราเล่นบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาเล่นหมวดแข่งขันบ้างดีกว่าท่านผู้ชมผมเดี๋ยวมันมีแข่งขันอะไรอยู่นะ คุณสมบัติโอเคน่าจะด่านใหม่ท่านผู้ชมเนาะ โอ้กลางคืนนะครับครั้งนี้ เปลี่ยนบรรยากาศเลยขี่บ้าง เดี๋ยวมาดีว่าเปิดมาก็ เทอร์โบไปเลย โอ้โหได้บรรยากาศอีกแบบนึงนะครับท่านผู้ชมกับเมื่อกี้ที่ตอนกลางคืนนะครับ แข่งกลางคืนเดี๋ยวมันให้เวลาเราหรือว่าเหลืออีก นาที17วิแล้ว เปิดดิฟนิดนึงโอ้โหไม่ได้แบบท่านผู้ชม มันดิฟค่อนข้างยากนะครับเกมนี้คือถ้าเราดิฟผิดมันก็จะลงคลองถ้าดิฟไม่ได้มันก็จะชนนะครับ เราต้องดิฟให้ตรงจังหวะนิดนึงนะครับผมคือเต้งสิงภูเขาแล้วเว้ยใช่ครับล้มกูสิงภูเขาแล้วเนี่ย <laughs> เป็นวิญญาณสิงภูเขาไง <laughs> เอ้ย อย่างงี้วะโอ้โหไม่งี้เลย นี่วะ รอดไหมเราท่านผู้ชม ปึ๊บ เทอร์โบไป อึ๊บได้อยู่วะ ไอ้ <laughs> ชนมั่วแล้วเนี่ย เราไม่ต้องดิฟแบบดิฟยาวนะครับเดี๋ยวมันจะลงคลองนะครับ มาดีมาอยู่มาดีอยู่67วินะครับ รีบชมโค้ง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 ดีว่ะ ขอรอๆหน่อย <laughs> จะลงคลองแล้วเนี่ยไม่น่าชนเลยเดี๋ยวมันให้เดียวทางชมเดี๋ยวเราไป ทางถนนบ้านเลยชมเราไปทางไอ้พวกลูกรังนี่ไม่ไหวแล้ว โอเคชมเหลืออีก39วินะครับรู้สึกไหม ขอตั้งช่างชื่อ ขอตั้งชื่อของรถคันนี้ว่า อะไรดีวะ คิดไม่ออกคุณผู้ชมเอ้ยเดี๋ยว <laughs> อะไรกูไม่ได้ยังคิดว่าจะตั้งรถแต่คิดบอก เอ้ยทันอยู่ผู้ชมโอ้โหทันอยู่โอ้ยาโดเหลือ20วินะครับเดี๋ยวรีบนะครับเผื่อได้เงินเยอะนะครับแต่เสียดายเราไม่ทัน20วิละ ไปถือว่าผ่านอยู่นะ เหลืออีก14วิงั้นเลยเอ้ยชมเกมนี้ครับเกมนี้นะครับ ผมก็จะพูดรู้เรื่องหรือคิดอะไรไม่ออกนะครับชมคือผมก็เล่นไปก็ไม่รู้จะพูดอะไรบ้างนะครับก็ยังเงียบบ้างบางช็อตนะแต่ผมก็น่าจะตัดทิ้งหมดแล้วที่ออกทิ้งออกหมดแล้ว งั้นให้ชอบกดไลค์ subscribe ให้เจอคลิปหน้านะครับผู้ชมครับใครชอบแบบอยากปรับปรุงใจก็คอมเมนต์ได้ ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ see you again เจอกับผมครับ bye ครับผม